สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP 15 นะครับ ปั้นพอร์ตจาก 400 ไป 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับออเดอร์แรกวันนี้ก็มาเร็วเลยนะครับ ออเดอร์นี้นะผมก็กด แนวรับนะครับ ตามแนวรับเลยมันเป็นกรอบ sideway นะครับมันเป็นกรอบ sideway นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้แรกเนี่ยจะชนะหรือเปล่านะครับ เปิดมาก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ยังไม่ได้ตีเส้นหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูนะครับ ว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหนนะครับ มีแรงซื้อนะครับ มีแรงซื้อนะครับ เหลืออีก10วินะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะจบยังไง ดันลงมา ดันลงมาอย่างนี้นะครับ ยังไง ไม้แรกก็แพ้ไปนะครับ ไม้แรกก็แพ้ไปนะ ขนาดดันขึ้นไปสูงแล้วนะ ยังโดนตบกลับมาอีก10วิสุดท้ายนี่ยังโดนตบกลับลงมานะครับ ก็แพ้ไปนะครับ ก็แพ้ไปนะไม้นี้นะครับ จริงๆเนี่ยนะครับ ไม้เนี้ยนะครับ ผมก็เข้าตามเทคนิคเลยนะครับ เข้าตามเทคนิคเลยนะ ก็กราฟเนี่ยเขาเปิดเหนือเส้น EMA 5 นะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน กราฟเขาเปิดเหนือเส้น EMA 5 นะครับ แท่งเทียนตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมครับ แนวรับผมก็ตีเส้นนี้นะ ตรงนี้ลงมาเล่นครั้งที่1นะครับ เรามีลงเล่นครั้งที่2นะครับ แท่งเข้าออเดอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยกราฟแท่งเทียนเขาเปิดอยู่บน EMA 5 นะครับ มันต้องเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมนะครับ แต่นี้มันเป็นกรอบ sideway นะครับ มันขึ้นไปแรงเกินไปนะครับ ก็เลยโดนตบลงมานะตอนประมาณ5วิสุดท้ายเนี่ยนะครับ ขึ้นไปสูงเลย ขึ้นไปถึงแนวต้านด้านบนแล้วก็โดนตบลงมานะครับ ออเดอร์นี้ก็เลยกลับมาแพ้เลยนะครับ กลับมาแพ้เลยเพราะขึ้นสูงเกินไปนะครับ แล้วมีแรงขายอยู่ด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ ไม้แรกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรก็ หาออเดอร์ที่2นะครับ หาออเดอร์ที่2นะครับ ก็เปิดหาไปก่อนนะครับ ดูกราฟไปก่อนนะครับ ผมก็จะไล่เปิดกราฟอย่างเงี้ยนะครับ ดูว่ากราฟอันไหนนี่ที่มันเข้ารูปแบบที่เรา ถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ค่อยเทรดนะครับ ก็หาแนวรับแนวต้านไปก่อนนะ ถ้ากราฟไหนมันยังไม่เข้ารูปแบบจริงๆเนี่ย ถ้าเราเปิดกราฟนานมากๆ เราก็ต้องปิดนะครับ เราก็ต้องปิด ถ้ามันไม่มีจังหวะเข้าจริงๆ เราก็ต้องปิดแล้วค่อยมาเปิดใหม่นะครับ หรือไม่เราก็ ถ้าวันนี้มันแบบไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องไปเทรดพรุ่งนี้แทนนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ การเทรดแบบผมเนี่ยต้องใจเย็นๆเลยนะ เทรดพอร์ตเต่าเนี่ยนะครับ ก็คือนะครับ ถ้าชนะ2ไม้ติดก็หยุดนะครับ พักผ่อนได้นะครับ แต่ถ้าแพ้2ไม้ติดก็หยุดเหมือนกันนะ ก็ stop loss นะครับ วันหนึ่งก็เทรด5ไม้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ต้องบังคับตัวเองให้ได้นะครับ ในการเทรดเนี่ย5ไม้เนี่ยนะครับ ถือว่าวินัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ ในการเทรดพอร์ตเต่านะครับ แล้วเราจะเอาผลลัพธ์เนี่ยมาดูนะ รวมกันเนี่ย30 ครั้งนะครับ หรือ30 วันก็ได้ถ้าเพื่อนๆเทรดทุกวันนะครับ หรือว่าจะ30ครั้งก็ได้ถ้าแบบเทรดวันเว้นวันอะไรเงี้ยบางวันก็ไม่ได้เทรดก็นับ30ครั้งแล้วกันถ้าใน30ครั้งได้กำไรนะครับแสดงว่าเราเนี่ยก็อยู่ในตลาดได้นะถ้าเราทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆเนี่ยนะครับ ทำกำไรได้หลายๆรอบอย่างเงี้ยนะครับใน30วันเนี่ยถ้า30วันได้กำไรแล้วนะครับอีก30วันถัดไปก็ยังได้กำไรอีกนะครับ30วันถัดไปก็ยังได้กำไรอีกนะครับแสดงว่าเราอยู่ในตลาดนี้ได้นะไม่ว่ากำไรเราจะมากหรือจะน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับแล้วเราค่อยๆคิด การใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามาถึงเทรดใหม่ๆเลยเราเพิ่งฝึกเทรดเลยเดือน 2-3 เดือน 4-5 เดือนอะไรเงี้ยแล้วเราจะหวังทำกำไรแบบคนที่เขาเก่งๆแบบที่เราดูกันได้เขาเทรดไม้นึง 4-5 พันเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ยเขาเทรดกันเป็นอย่างนั้นนะครับเราต้องดูก่อนว่านะครับเขาอ่ะฝึกมาขนาดไหนนะครับบางคนเขาฝึกมาหลายปี 5-6 ปีกว่าจะทำกำไรได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ฝึกแป๊บเดียวก็มีนะนั่นก็คือแล้วแต่เป็นพรสวรรค์ของเขานะครับอันนั้นเราต้องเข้าใจนะครับผมอธิบายตามนี้แล้วกันมาดูกราฟกันต่อนะครับมาดูกราฟกันต่อนี้ผมก็ตีแนวรับตามนี้เลยนะครับเห็นปะ ก็ตีตรงจุดกลับตัวนะครับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากเหมือนที่ผมบอกนะครับตีถ้าเป็นแนวรับเนี่ยก็ตีตรงจุดกลับตัวที่เป็นกราฟแท่งสีเขียวกลืนกินขึ้นมานะครับถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยก็ตีตรงจุดกลับตัวที่เป็นแท่งสีแดงกลืนกินลงมานะครับแค่นั้นเลยแล้วเราก็ดูแค่ว่านะครับกราฟ แท่งเทียนเนี่ยเขาเล่นกับเส้นที่เราตีหรือเปล่าถ้าเขาเล่นกับเส้นที่เราตีและปิดใต้เส้นที่เราตีนะครับแสดงว่าเราจะสวนเทรนได้นะครับแต่ถ้าเขาปิดเลยเส้นที่เราตีไปเนี่ยนะครับแสดงว่าเราต้องเทรดตามเทรนเท่านั้นนะครับง่ายๆเลย basic นะครับสำหรับ rejection แล้วก็แนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้กราฟค่อนข้างที่จะเล่นยากนะถ้ากราฟเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับดูลักษณะนะครับดูแบบว่าเป็น doji เยอะๆนะครับปลายไส้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะค่อนข้างยากนะกราฟไหนที่มันค่อนข้างยากนะครับไม่เหมาะกับเทคนิคของเราเราก็ต้องข้ามนะครับเทคนิคของผมเนี่ยจะเหมาะกับกราฟ sideway มากกว่านะครับถ้าเป็นแนวรับแนวต้านบวก rejection เนี่ยนะครับ sideway จะโอเคนะจะโอเคกว่านะครับสำหรับผมนะครับแต่บางคนก็อาจจะชอบตามเทรนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขานะครับแต่สำหรับผมผมว่ามันเหมาะกับ sideway มากกว่านะครับ อันนี้ผมก็ดูต่อนะอันนี้ก็เป็นเนี่ยยัง sideway อยู่นะครับยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดตรงนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับยังอยู่ ในแนวอยู่นะครับยังเข้าไม่ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยกดติดตั้งได้ทั้งมือถือนะครับทั้งโน้ตบุ๊กทั้ง PC นะกดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับง่ายๆเลยและการยืนยันตัวตนเนี่ยก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็หน้า book bank นะที่เป็นชื่อนามสกุลเดียวกันกับที่เราลงทะเบียนไว้นะครับแค่นั้นเลยนะครับยิ่งง่ายเลยการฝากถอนอะไรอย่างเงี้ยง่ายหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหานะสำหรับผมในการฝากถอนนะครับถ้าคุณทำตามกติกามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วเขาก็มี support นะครับ คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาด้านไหนนะครับ เขาตอบเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยนะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าสนใจอยากจะลองก็ลองดูได้นะครับ ลองเทรด โดยการใช้เงินฝากเนี่ยขั้นต่ำแค่นะครับ350บาทนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็เทรดไม้นึงเนี่ยนะครับ ขั้นต่ำก็แค่30บาทเท่านั้นนะ ก็ฝึกทดลองกันได้นะครับ ก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ยนะครับ เติมเงิน350บาทนะครับ เทรดได้ไม้ละ30บาทนะ เงินจริงนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เราลองดูได้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเราลองเองดีกว่า เพราะบางทีเราไปชอบฟังคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกลัวไม้นี้มาแล้วไม้ที่2นะครับ ถ้าเขานะครับมี rejection ผมก็จะกดลงนะมี reject มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอราคาหน่อยนะครับ รอราคาหน่อยนะ ออเดอร์ที่2นะครับ รอราคาหน่อยนะครับ ต้องรอราคาขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ถึงจะกดลงได้นะครับ ผมกดเลยนะครับ แต่ได้ราคาไม่ค่อยดีนะ ได้ราคาใต้เส้นสีฟ้านี่ถือว่าราคาไม่ดีนะครับ ถือว่าลังเลไปหน่อยนะ ไม้นี้นะครับ ไม้นี้ดูแล้วผมลังเลไปหน่อยนะ ไม่ได้เข้าตั้งแต่ตอนที่มันอยู่บนเส้นสีฟ้าตั้งแต่แรกนะครับ ไปรอ rejection ชัดๆเนี่ย แล้วมันก็เลยได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับ บางทีเนี่ยการรอราคาให้มัน rejection บางทีมันอาจจะได้ราคาไม่ดีเหมือนแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ บางทีถ้าเกิดราคามันขึ้นไปสูงๆแล้วเรากดเลยก็ได้ไม่ต้องรอ rejection ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูผลนะว่าเป็นยังไงนะมีแรงขายเข้ามานะครับ จะชนะไหมนะครับ ไม้ที่2นะครับ ไม้ที่2ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะ ก็โดนวิสุดท้ายนะครับ โดนวิสุดท้ายนะครับ แต่ได้ราคาไม่ดีนะครับ ได้ราคาไม่ดี ถ้าได้ราคาดีๆ อาจจะมีโอกาสชนะนะครับ อาจจะมีโอกาสชนะนะสำหรับออเดอร์เนี้ย แต่ผมได้ราคาไม่ดีก็ต้องยอมรับ ขอแคปหน้าจอหน่อยนะครับ ได้ราคาไม่ดีนะครับ ก็ต้องยอมรับ ตรงนี้มันเป็นกรอบ sideway นะครับ เห็นปะ กรอบ sideway ชัดๆเลยนะครับ ก็ผมก็ตีนะครับ ตีจากเส้นแดงไอ้แท่งแดงนะครับ แท่งแดงเนี่ยนะครับ ตีเนี่ยเนื้อตีไส้นะครับ เห็นไหมแท่งแดงแท่งแรกเลยนะครับ ตีเนี่ยเห็นไหมตรงนี้แท่งแดงนี้นะ เห็นไหมตีเนื้อตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นแท่ง confirm เรียบร้อยนะครับ กราฟขึ้นไปเล่นแล้วนะครับ แต่เรารอราคาแล้วมันไม่ดีนะครับ แล้วผมก็ดันกดนะครับ ได้ราคาที่ไม่ดีแล้วยังกดอีกนะครับ ก็เลยแพ้ราคาไปนะครับ ถ้าได้ราคาดีๆจริงๆตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยอาจจะชนะได้นะ อาจจะชนะแบบหวิดเฉียดฉิวได้แล้วกันนะครับ แต่ไม้นี้ก็ต้องยอมรับไปนะครับว่าลังเลนะครับ แล้วก็ได้ราคาไม่ดีด้วย ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เวลาผมเทรดออเดอร์ไหนที่มันเสียๆเนี่ยนะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแต่ออเดอร์ชนะอย่างเดียวมันไม่ได้ประโยชน์หรอกครับ ต้องดูออเดอร์ที่เสียจริงด้วยนะครับ เพราะว่าผมเทรดจริงนะครับ ผมจะไม่ตัดแบบว่าตอนที่ชนะมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะเทรดไล่วันไปเลย ถ้าเพื่อนๆดูที่ผมเทรดนะ ผมจะเรียงวันที่ไปเลยเวลาผมลงคลิปอะครับ ผมจะลงคลิปแบบเรียงวันที่ไปเลยนะครับ ถ้าผมเทรดวันไหนผมก็จะลงวันนั้น ผมจะเรียงไม่มีกระโดด ไม่มีข้ามนะครับ ไม่มีแบบว่าจะตัดแต่ตอนที่ผมชนะสวยๆให้เพื่อนๆดูไม่นะครับ อันนี้เพราะเราจะไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เราเทรดจริงมันถึงแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมมันถึงชนะทำไมมันถึงแพ้นะครับ อันนี้ผมก็มาอธิบายให้ฟังในมุมมองของผมนะครับ อาจจะเป็นมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะครับ แต่เนี้ยคือมุมมองของผมที่ผมเทรดจริงก็อธิบายให้ฟังนะครับ ก็เผื่อได้ประโยชน์นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยไปใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าจะแอดมาพูดคุยกับผมได้นะ ทางข้อความอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะครับ ผมยินดีจะตอบให้นะครับ ผมยินดีจะตอบให้นะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนผมนะครับก็จะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันได้นะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ